พอเรามองคนไข้ปุ๊บสิ่งแรกที่เรารู้สึกเลยนะไม่รู้จักกันมาก่อนแต่สิ่งที่เรามองหน้าเราจะรู้สึกเลยว่าคนไข้ทำไมดูอิดโรยจังเลย
อืม
ทำไมดูหมองหมอง
จริงๆคนไข้ก็รู้สึกเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะเกิดจากกระดูกรอบเบ้าตามันทรุดลง
<laughs> อืม
ทำให้เบ้าตาลึกพอมันเกิดลึกขึ้นมาทำให้อารมณ์ ใบหน้าของใบหน้า ดูอิดโรยดูเหนื่อย นะทั้งที่คนไข้อาจจะไม่ได้นอนดึกไม่ได้ทำงานดึกไม่ได้นอนดึกอะไรก็มันก็มีผล
อืม
ต่อสีอารมณ์ของใบหน้าเนาะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวิธีแก้เคสนี้นะครับก็คือเราต้องเติมฟิลเลอร์บริเวณใบหน้าช่วงกลางทั้งสองข้างเนาะ มันก็จะยกขึ้นได้อย่างนี้
เกิดการพยุง
สิ่งที่เราได้หนึ่งตรงนี้จะดูไม่แบนดูอิดโรยน้อยลงเบ้าตาก็จะดีขึ้นด้วย
อืม
นะครับที่สำคัญร่องแก้มก็จะตื้นขึ้นเพราะเรายกตรงนี้ขึ้น
ซึ่งจริงๆเคสนี้อายุ24เองแล้วเป็นตั้งแต่เกิดบางคนบอกเข้าใจว่าร่องแก้มใต้ตาเป็นของคนอายุเยอะเห็นไหมว่าอย่างเคสนี้ก็อายุ24ก็เกิดขึ้นได้แล้วแล้วก็อย่าไปมัวโบก eye cream ไม่ขึ้นนะคะ <laughs> ว่าปัญหาอยู่ที่กระดูกก็ต้องใช้ฟิลเลอร์แก้ไขนะคะ
นะครับถ้าเคสนี้เราก็จะ plan ครั้งต่อไปถ้าคนไข้เข้ามาอีกรอบหนึ่งครั้งหน้าก็จะเป็น
อืม
mid face นะครับ
อืม
2ถ้าอยากหน้ากรอบหน้าชัดขึ้นสามารถวางด้านข้างเพื่อยกกรอบหน้าขึ้นได้อีกนะ
อืม
หน้าก็จะ V shape กว่านี้ได้อีกถ้าอยากจะทำ
อืม อืม
นะครับ
โอเค
วันนี้ก็
เรียบร้อย